เออ ยังไม่ได้สั่งข้าวกินเลยเนี่ย กินอะไรเดี๋ยว
ห้าทุ่มแล้วมีอะไรขาย เค เอฟ ซี เหรอ
ไม่ใช่เค
หิวเมื่อไรก็แวะมาเซ
เอฟซี ก็ต้องเป็น พาสต้า
เว่นอีเลฟเว่น
เมื่อวานก็กินวันนี้ก็กิน
พาสต้าอีกแล้ว
พาสต้า
อืม
พาสต้ากับวิสต้าเบบี้
กัน
ที่ถั่วไปไหน
ช็อกไปแล้ว
ก็ทำอะไรตัว แต่เฮียนี่แกเหรอ
อืม
ดีเฟนต์ด้วย
อยากเล่นด่านเมื่อกี้ เราด่านป่าอยากเล่นด่านป่า
โอ้ยเราตัวเต็มมาแหละอันนี้มัน beta ก็อย่างนี้แหละ จะเรียก beta ก็ไม่ใช่มัน alpha test
อืมยังไม่ beta เลยอะ เดี๋ยวพอแม่งปิดเราก็ไม่มีอะไรเล่นไง หาเกมใหม่ไง
เอ้ยแต่ก็ถือว่าโอเคนะ alpha test ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มี ปัญหาใช่
Hold this ground and make the enemy pay.
บอทยังไม่เข้ามา ไม่เหมือนเด็ดไฟนอลอ่ะ อุ้ยอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยมันขึ้นตรงนี้ได้ ข้างหลังข้างหลังหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนตายแล้ว
ชุบให้ชุบให้ ใครไหนเชี่ยน่ะตัวแถมเหรอ ระวังด้วย
โอ้ยเหี้ยตรงนี้เต็มเลย
บนเขา
เออมันเข่าอะ
อุ้ยโดนโดนเพื่อนแล้วเนี่ย
Disregard of orders endangers lives.
แต่บนเขา เอ เค เจ็ดสี่
Defend the objectives. Do not let them take this sector.
หมอจ๋าหมอจ๋านี่หมอจ๋าเลยตอนนี้ เดี๋ยวอย่างไอ้เหี้ย โดนตาย รอกูด้วย
ไอ้ตายพี่พร้อมด้วย
มันไม่ได้เกลียร์มันอยู่ที่ระเบิด เราจะเบิดของกว่า ตรงนี้เต็มเลย
Objective Alpha one is under attack.
ขึ้นไป เราอยู่ไม่ไป เรียกไปไม่ได้ เออตั้งสองร้อยหกสิบกว่าคิวเลยนะ แต่ สองห้าสิบ ที่จะกดลงมันกดลงไม่ได้เลย เนี่ย ดี วิ่งนะ
โอ้ยเฮียโดนอะไรเนี่ย สไนเหรอ
อุ้ยเฮียสไนป์พี่
ตัวตึงแล้ว เปลี่ยนปืนไอ้เหี้ยปืนพี่กระบอก ใครอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยไอ้วิ่งลองแล้วเงินเยอะชิบหายเลย
Enemy troops assaulting Objective Alpha one.
โอ้
Enemy strength is nearly intact. Mission is clear. Secure this sector.
เยี่ยมโดน
แตกแตกแตก
โอ้ปืน
ไม่แตกว่ะสู้สู้
เฮียเอ็กซีจับดาว
ในสโมก เป็นประโยชน์
Enemy assaulting one of our objectives.
อุ้ยตรงนู้นเยอะเลยอ่ะเนาะ
ใช่
เขาตรงนู้นเขาลูกนู้นไอ้เหี้ยเป็นเป็นล้านเลย ว้าวตรงนี้เป็นนะ
Smoke screen support ready.
เยอะเลย ไอ้เหี้ยหมอนมันก็ดีว่ะชุบกูด้วย โอเค
ไม่รู้แล้วว่ะ
ใช่ใช่เรา ใช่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  เดี๋ยวตัวสไนได้ปะข้างในอ่ะ
Enemy attacking objective Alpha one.
สโมกไปสโมกไปสโมกไป เล่นในสโมก
ได้กันนะหลังเขาหลังเขาเต็มเลยเดี๋ยวเอาไปนะ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยตาย
โอ้โหกูโดนไฟโดน
รถถังออกมาแล้วนะรถถังมาแล้วนะ
อ๋ออุ้ย
โอ้
Enemy attacking objective Alpha one.
อืมฮึอืมฮึ โอ้เดี๋ยวที่ดูปะใครมีชุดปะแถวเนี้ย
โอ้โดนอะไรอ่ะ เอ้า เฮ้ยทำไมมัน เอ๊ะ damage มันขึ้นด้านหลังแต่ผ่านหลังแม่งอยู่ด้านหน้าเหี้ยอะไรวะ เหี้ย มีข้างหลังเข้า
ข้างหลังเข้าอ่ะเจอดิ
Defend the objective. Do not let them take this sector.
เหี้ย
We lost control of our objective. They have more than fifty percent casualties.
โอ้ โห
We must hold this area.
ไอสัตว์บ้านแฟดเป็นไงเหี้ย อย่างนี้เลยนะ บังเลยนะ อ๋อ ผมก็ตึงอยู่ใช่ไหม
โอ้ยโดนยึดแล้วเหรอ
Enemy has fully taken Sector Alpha.
โดนแล้ว
ขอยิงสวนเขาก่อนนะไอ้สัตว์
ไปหลบบังแทงกูเดินไม่ทางไป
กูขอยืมมึงก่อนแล้วกันก่อนที่กูจะตาย
อืม
แต่กูไม่ได้วะ เหี้ย
เหี้ยวุ่นดีวะเหี้ย
ต้องกลับแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้ว มันยึดไปแล้ว อีกเก้าวิ ถอยที่
ไอ้เหี้ย
Defend the objective. Do not let them take this sector.
เฮ้ยมันเข้า มาได้แล้วเหรอ
The enemy is still strong, but this territory must remain ours.
เอาแล้ว เข้าไวสัตว์อ่ะน้องตรงเนี้ย
โอ้โห
มันเราได้เราสแกนไง
กัน มัน มันกันเป็นยังไง
เอ้ยยังโดน ลืมไหวตัดลืมลืม
แล้วฝั่งนี้เดียว
สอง
พอแล้วครับ
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
ผมจะตัวข้างนอกให้ ดันเลยดูหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยรถถังเนี่ยมันมาอีกแล้วเหรอ
ใช่
ทำไงกับแม่งดีวะ
Incoming artillery. Destroy the enemy.
โอ้โหเดินติด
ถังแตก
แต่อะไรใช่ไหม
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วว่ามันเสกมาใหม่อีกนะ
หลัง
แม่งเสกมาใหม่ได้
ตรงตรงตายไปเข้าแล้ว
ใช้แต้มเรียกเอา โอ้ย ยิงไม่ตายได้ยังไงวะนะ ปิดปิดใบไม้ก็ไม่ทะลุเหรอวะ
มันตายที่ไหน เลยล่ะ
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
โอ้โอ้แตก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 ใช่ปะ
เขาเขา
อ่า ก่อนระเบิดไอ้นี่อ่ะ ยื้อ หนึ่งยังยื้อไปได้เนาะ
Strategic beacon ready to deploy.
หมูไข่ไว้เฮียงงชิบหายแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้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  กูโดนยิงจากสโมกได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์ตรงนี้เลย
มีใครจุบวะ มีใครจุบวะ ใครจุบวะ
ได้ละ
มันตายหมดเลยนี่หว่าเฮียพวกเราอ่ะ
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
เดี๋ยวละ
ได้แบบโอ้ยเหี้ยเลยหกสิบเจ็ดตัวแล้วเหรอแม่งยังไม่ถึง บี หนึ่งเราเลยเหี้ยเรากันโคตรดีเลย
Defend the objectives.
เฮ้ยแต่กันดีจริงว่ะรอบนี้
Do not let them take this sector.
รถถังมารถถังมา
เกือบแรง
เนินเขาที่เดิมเลย
ระวังไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวกูเข้าไประยะไกล ตัว
ไป
โอ้เราสั่งแล้วเหรอเฮีย
เหี้ยพูดอย่างเงี้ย
โอ้ยแบบ
เข้ามา ตรง
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
Artillery ready for barrage.
Enemy assaulting one of our objectives.
โอ้ย
Incoming artillery.
เอ้ยสัต ว์
Destroy the enemy.
เข้ามาในนี้ตรงนู้นแล้วนะไอ้
แล้วก็
ไอ้สัตว์ยิงไม่ทันเพื่อนแม่ง เพื่อนที่คนแม่งเข้าไปไม่ทันเมื่อกี้
Artillery ready for barrage.
เงินเงินก่อนเอาเงินก่อน
Defend the objective. Do not let them take this sector.
อยู่ในบ้าน
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังวิ่งเข้า ผมชอบขับเป็นมีดตลอดเลยเวลาวิ่งอ่ะ มันวิ่งไวอ่ะแล้วก็ถือปืน ถือผู้ใส่อ่ะไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าเพิ่งรีบรถถังหน้าหีเนี่ย อ้อมตายแล้ว โอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวตายเฮียทิ้งกูเลยสัตว์ทิ้งกูเลยเลย
อืมขึ้นไม่ทัน โอ้ยไฟฟ้า มันเป็นไข่ไว้สัตว์
The enemy is severely depleted at only a quarter strength.
เอาเข้าไป
อุ้ยโหมันยึดเราไม่ได้เลยว่ะเฮีย
Defend the objective.
ของจริงไอ้เฮีย
Do not let them take this
ไงนะ
โคตรโคตรแข็งเราโคตรแข็ง
sector.
เฮียทีมเราแม่งโคตรแข็งไอ้สัตว์
โคตรซิ่ง
อุ้ยแตกอ๋อ
Stay in formation, stay alive.
ไข่ไปตรงนั้นนะไอ้เหี้ย เกิดไม่ได้วะ
แต่แม่งแข็งจริงไอ้สัตว์แบบนี้แหละใช่ป่ะ หรือว่าไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กเหรอ
เหมือน โอ้
กลัวอะไรอ่ะอีกสองเดียวแตกอะไร
Enemy troops assaulting objective Bravo one.
เฮียอะไรอ่ะ
The enemy falters. We're on the brink of victory.
ว้าว เลยสามสิบห้าคิว ชนะแน่ๆเดี๋ยวดูส่งเราเลย
มีคนแล้ว
เนี่ยทีมเราต้องดีมือจัด
Enemy assaulting one of our objectives.
ฝั่งนู้น ก็ยิงกันเยอะนะสามสิบกว่าคิวเลยบางคนอ่ะ โอ้เด็กคิวแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ทุกคน
Bravo one has been compromised.
เยอะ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  แบบ
เฮ้ยมันเห็นได้ไง
น่าจะมีสโคปแล้ว
สะกดอาร์มอเลย
น่าจะมีป่ะหรือว่าไม่มี ผมก็ไม่เช็คเราไปลองเปิดดูเผื่อมี
ดูนี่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  หลังแรก
Soldiers, we've repelled the enemy's offensive and
โอ้
อย่างมัน
secured the perimeter.
จบไว
เชียร์แล้ว
Mission success.
<laughs>
Easy
easy จัดอะ
รถถังยังไม่กล้าเข้าเลย
อืม
รถถังใหญ่รถถังเล็กไม่เข้ามาเฉยเลย
ไม่เป็นเราได้ไงวะ